สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Ying jaaaa นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ ตุลา สองห้าหกสี่ เนาะ เป็นวันสุดท้ายของเกือบสุดท้ายของเดือนธันวาเนาะ ก่อนจะปีใหม่ ก็เป็นวันเกิดแม่นะคะ ก็ได้ทำบุญที่ร้านถวายสังฆทานเนาะ แล้วก็กลับมาบ้านก็มีเด็กมาทำความสะอาดบ้านให้เด็กสองคนนี้ก็เป็นหลานนี่แหละค่ะ ไม่ใช่ใครอื่นนะ แล้วตอนเย็นก็ไปรดน้ำผักให้ดีเวอร์ ดีมากเลยไม่ต้องไม่ต้องแบบใช้แรงงานตัวเองอะใช้แรงงานเด็กได้อะตอนเย็นก็จะมีหมูกระทะนะคะ ในหมูกระทะก็มีกุ้งหอยปูปลาน้ำเต้า เอ้ยไม่ใช่ มีกุ้งหอยปูปลานี่แหละค่ะ แล้วก็มีผัก มีวุ้นเส้น มีลูกชิ้น มีไข่ มีกุ้งเผา หอยลวก หอยแครง แล้วต่อมาจะเป็นเกมค่ะ แม่มีของขวัญมาให้ทุกคน แต่มีหนึ่งชิ้นนะคะ ให้ให้แบบทุกคนจับฉลากเอาว่าใครจะได้ แล้วก็เป็นตานะคะ ตาที่จับได้ค่ะ แล้วอยากรู้ไหมข้างในคืออะไร ลองมาเปิดดูกัน ทุกคนลุ้นมากว่าข้างในมันจะเป็นอะไรกล่องใหญ่ขนาดนี้ ก็แกะออกมา เอ้า เป็นกล่องสี่เหลี่ยม มีลูกฟูกห่อด้วย อะไรเนี่ย โอ้โห มันคือกล่องสุ่มค่ะทุกคน <laughs> ทุกคนรู้จักกล่องสุ่มไหมคะ นี่แหละค่ะ คือกล่องสุ่มที่แท้ทรูนะคะ ทุกคนก็แบบ โอ้ my god ต่อมาเป่าเค้กกันค่ะ Happy Birthday นะคะคุณแม่ แล้วหลังจากนั้นแม่ก็มีเกมให้เล่นอีกหนึ่งเกม เป็นเกมพูดพูดชื่อพยัญชนะไทยนะคะ ใครพูดตรงกับชื่อพยัญชนะที่แม่คิดไว้ในใจเป็นผู้โชคดี ซึ่งพ่อก็แบบเป็นผู้โชคดีอ่ะทุกคนงงมาก พูดกันทั้งหลายคนพ่อเป็นผู้โชคดีคนเดียวแล้วเอาแม่ก็มอบไม้จิ้มฟันให้พ่อนะ พ่อก็ไม่รู้มันคืออะไรก็ส่องหาดู ก็ไม่รู้อีกมันคืออะไร ในนั้นอ่ะมีเงินรางวัลห้าร้อยทุกคนพ่อไม่เห็น แล้วต่อมาก็จะเป็นการให้ของขวัญแม่นะคะ ไปรษณีย์มาส่งพอดีได้ให้พอดีปึ๊บปั๊บมากจ้าอ่าอันนี้จะเป็นกล่องสุ่มนะ แบบล้วงลงไปแล้วก็ให้เดาว่ามันคืออะไร แล้วถ้าหยิบขึ้นมาถ้าถูกก็เอาเงินรางวัลในกล่องเนี่ยไป พูดว่าจะเอากี่บาทก็ได้ถ้าทายถูกนะ แต่ถ้าทายไม่ถูกเสียห้าสิบบาทนะ มะขามก็มะขามเปรี้ยวหรือมะขามหวาน อันนี้น้องจับได้มะขามเปรี้ยวนะ และให้ลองทำหน้าเปรี้ยวๆดู ดูดิเปรี้ยวไหมอะ <laughs> วันต่อมานะคะ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาเนาะ ตกเย็นก็มากางเต็นท์ แล้วก็มาปิ้งย่าง อันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเนาะ คืนเขาดาวนะคะ
หญิงน้องตุ๊ก
อุ้ย
ไม่ได้กดเข้าไป
ใช่ถูกละ
ขั้นถูกแล้ว
รถคันหลังก็มีได้ก็มีได้คันหลัง ก็มีได้
ใช่
คันเร่ง
ก็มีได้คันหลังก็มีได้คันหลัง
เออ
อ๋อเขาเขามีแต่คันหลัง
เออนั่นแหละ
เออเออ
ถูกแล้วนะเดชถูกแล้ว
เอา
เอาถูกเลย
ไม่เสียตอบคันหลังก็ได้คือ
เออ
เดี๋ยวเจะตอบ
เกาหลัง
คันหลังอันนี้มีแต่คันหลัง
นาเดชน์ว่าขั้นหลัง
เออ
เออนี่ก็คันหลังเลย
เออน่ะเตียกับข้างหลัง
เออได้ถูกเอ้
อ๋อเจ้าของของ
ข้าต้องไป
ของขั้นเลย ไอ้เขาของขั้น กล้องกล้อง
เอ๊ะขอบคุณครับ
เอง
ซานตาคลอสตกใจ
มันต้องตอบตรงกัน คิดว่าทัน เอากล่องเร็วๆเอามา
อ้าวเดี๋ยว
พร้อมแล้ว
เดี๋ยว
หนึ่งสอง
เย้
เร็ว
ใครชนะ
เอาใหม่เนี่ยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ลีลาอยู่นั่น
เอาพร้อม
รอบนี้ไม่ได้ไปคนอื่นเด้
เออ
ไปเร็วเร็ว
โอ้ ยิงนี่ด้วย โอ้
เร็ว
เป็นไงล่ะ
เออเอาเอาหมดเวลา
เร็ว
รู้เรื่องวันนี้รู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหม
แล้วเอา หมดเวลา
ใจร้อนเลยนะ
หมดเวลาแล้วที่เจอก่อน
ใจร้อน ลีลา
จริงๆนี่
เอา
เริ่ม
อ่ะโอเคหนึ่งสอง
แม่ชนะเตี้ยชนะชนะ
ใครชนะ
เออแบบนี้โอเคมา
อ๋อ
เออเดี๋ยวแบกแบกแบกให้เออ
ไม่ได้
โอ้ย
แบกแบกแบก
ซานตาคลอส
แบกเออ เออลงแบบยิงยิงยิง
ซานตาคลอส ซานตาคลอสไม่มีรางวัลปลอบใจเหรอ
เออ อันนี้อันนี้เป็นมุก
ซัน
อย่าขำไม่ต้องขำอันนี้เป็นมุก
ซานตาคลอสไม่มีรางวัลปลอบใจเหรอ
บอก
ซานตาคลอสเมา
บอกใจเลย
รางวัลปลอบใจนี่นะเชียร์กินโต๊ะชุกชิงชาเลยเนี่ยปลอบใจเนี่ยเออ
ตบเออ เอาเปล่าจ้ะ
เอ๊ะ
เขาอุตส่าห์เรียกเสียงห้า
เอาอย่างนี้ก็ได้
อ่า
ถ้าสมมติ
หมดว่า
ไอ้อันนั้นอะ ที่เขาเอาไว้ล้างจานอะไอ้ที่ใช้น่ะมันชื่อว่าอะไร
สกอตไบ
แล้วก็บ่าย
เออสกอตไบรท์
ฮะใช่เหรอ
แล้ว แล้วถ้าสกอตไบรท์อะมันชุ่มน้ำอยู่
อืม
แล้วเราเอาตากแดดไว้แล้วตื่นเช้ามามันจะแห้งไหม
แหง
แห้ง
อืม
มึงตอบก่อน
เออ
เว้ยแค่นี้ก็เอามาถามอ่ะ
เอาสองคนไปไหนนี่พี่หญิงก็สั้นไปไหนนี่
ไม่ได้ต้องเอาคนเร็วที่สุด
ไปยาวไป ที่เดิม
เออจริงกลับอ่ะ
เอายิงถูกแล้วเนี่ย
เออยิงถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหญิงได้เลยเนี่ย
อ้าวเนี่ย
เอาหญิงได้เลยพี่หญิง
อ่ะยิงได้
หญิงหญิงหญิง
เอาก็เขาก็ได้ทุกคนเลยอ่ะ
หญิงได้เลยดิ
อ่ะยิงเหลืออันไหน
เดี๋ยวให้หน้ามาดีเลยที่ทำให้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องทำพิธีก่อน สวดสวดมนต์สามจบแล้วค่อยซื้อปลาทู
มีจีสงเคราะห์
อ่าพอแล้ว ยิงเอาไป
เอา
ถูกเหมือนกัน
โอ้ย
โอเค
ก็ก็ต้องตอบได้ดิถ้าถ้ายกมือเร็วกว่านะ ยังแม่อยากสมมติว่าอะไร
ไหม
สอง
อะไรนะ
เอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาอะไร
รู้เรื่องได้ไงมั่วปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ยิงมั่วไอ้ยิงมั่วตอบอะไร
อ่ะทำอ่ะ นึกว่าตั้งแต่เท่าไหร่เนี่ย
มาน้ำมาตะมอนมีแต่ฟัง
ตายดำตื่นตายดำตื่น โอ้สุดยอดเลยครับสารนี้
เหรอ
นี่เดทน้ำอยู่ที่จะเดทอย่างเดียว
เดี๋ยว
สุดยอด
แม่ยังไม่ทันได้ยินอะไรเลย
ง่ายง่ายไหมหนึ่งบวกหนึ่ง
ไม่ทันได้รู้เรื่อง
ไม่
เลี้ยงเขาได้หลายแล้วเด้เขาเตรียมทีละสองแล้วเด้เขาใจ
ไม่ใช่แกแล้ว
เออ
โคตรแกใช่ไหม
ดูดิ
ใครวะ
บอกแล้วเห็นไหมบอกแล้วแก เย้เย้ไอ้เราเย้เย้เย้ เอ้ยตาตะกอนเยี่ยมเลย
นายท่านนายท่าน
นี่จะตะการพระเอกนี่หมอลำ
เฮ้ยมาล่าออกจากบ้าน
พระเอกหมอลำ
ใช้เวลาใช้เวลาทำกี่นาทีเนี่ยใช้เวลาทำกี่นาที
ก็ยังว่า ก็ยังว่าใครไปเปิดเพลงอะไรวะเฮ้ยใครเปิดเพลงอะไรเนี่ย
สุดจริงไทยแลนด์
ตาตะกอนกลับบ้านตาตะกอนกลับบ้านเลยกลับบ้านกลับบ้าน
เดี๋ยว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  ไปไปจ้องหูตอนไหน
อ๋อ ก็ไม่ต้องจอ ของของขวัญปีใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวดับไฟดวงนี้ก่อนมันสว่างหมด เอ๊ะมันแบบนี้เออ
ปิดไฟรอดันด้วย
กว้างไปตามพ่อใหญ่มาดูรถ
อัดคลิปอัดคลิปอย่างเดียว
ยิงอัดเป็นถอดรถแม่ไปละ
ไปธนาคารกลับบ้านเลยไหมฮะ
อันนี้ห้ากว่า
ซันตาคลอสสู้สู้ซันตาคลอสสู้สู้
ธนครเดียวธนครเดียว
กอบพยายมายัง
หันหน้าไปนู่นหันหน้าไปนู่น
พอหันหน้าไปหน่อย
เพลงเพลงอย่าเพิ่งจบเด้อเพลงเพลงอย่าเพิ่ง
ผู้ชมอยู่หน่อย
ไปใหญ่กันตับตับอ่ะ
ไม่เอาเพลงจบโอ้ยไม่น่าจบเลยตบมือ
ไม่
มีหนักกันเลยมีหนักกันเลย
อ้าวต้องมีความสามารถในวิ่งไปนะ
หนักกันเลยเนี่ยมีหนักกันเลย ซานตาคลอสนี่ห้าเลยอ่ะโอ้ สูนี่ไม่ได้
ขอเงินหน่อยพี่เกมบอกว่าขอเงินหน่อย
ลิเก
ลิเกของเงิน
ได้ได้ได้เต็มอยู่เลยน่ะ เต็มหน้าผม
เออขอเงินหน่อย
อ้าวเออ
หญิงมอบรางวัลลิเกเลย
หมายถึงเขาของเงินลิเก
อะไรลำจนจบเรายังไม่รู้ว่าลิเกหรือหมอลำ
อ้าวซันซันเอาตังไปไปตบ
ไม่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 มีเงินแล้วนั่นน่ะเต็มคอเลย
เฮ้ย
อ๋อ
ยคือเขาค่ะกล้องกล้องมายืนไหม
แมวปากกาไม่ยิงหวานเป็นใบล่ะ
โอ้ยเก่งเถอะวะ
เออ
สุดยอด
ยัง
สุดยอด
หมูยัง
ว่าแล้วหายไปไหน
เออหมูหยองกับมีหลุยมองกินหนัง
มาท่าน
พี่ตาแต่งตัวกี่นาทีเนี่ย
มามา
อันนี้เป็นหมอลำหรือลิเกนะทุกคนที่น้องสงสัยว่ามันคือหมอลำหรือลิเกนะ ที่ไม่ได้รับเชิญนะทุกคนที่เราไม่ได้เชิญมา มาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็แบบโผล่ออกมาจากบ้านอะงง แล้วจนลำเสร็จอะน้องยังไม่รู้ว่าเอ๊ะนี่ลิเกหรือหมอลำ แล้วตอนสุดท้ายเขาก็ได้เฉลยนะว่าเขาคือหมอลำนะคะ ทุกคนไม่ใช่ลิเกนะ
บ้านเราแน่นอน
ที่สี่นะงา
เออนางงาออกเร็วเถอะ
เรื่องบอกครับของพวกเดียวกันก็คือ
เปลี่ยน
แล้วแต่ถ้าหลับก็หลับ
กลับมา
อ๋อ
ถ้าไม่หลับก็ไป
กติกาเดียวโอเค ไปเจ๊อ่ะ
โอ้ยด่วนลูกเถอะวะ
อ่า
จับต่อ
อ่ะบอกกลับมาหงาจับต่อ
คืออะไร มาด้วยเลย
มันนะพ่อถือให้หน่อย
ขนาดเจียมจีกัน
เอามาหยิบให้หน่อย
ขยาวขยาว
ข้าวยัง
ขยาว
ข้าวยัง
เขย่าคือขอทอน นั่งที่ยังกล่าวขอทอน
จ้าดำ เอามา
กองหันหน้ามาทางนี้ไหมลูก
เบอร์อะไร เบอร์อะไร
เปิดเบอร์อะไร
เบอร์ห้า
เฮ้ย
โอ้ โอ้นางงา
เบอร์ห้า
สิบสาม
อ้า
หน้าหงาหน้าหงาอย่าอย่าอย่าขี้ตัว
ว โอ้ ย
ของของของณเดชน์
พี่ไข่
อ่ะ
ของครัวเดียวกัน
เอาทำไม
จับมาเอาเบอร์ห้าเอา
อุ้ยเฮ้ย
ถ้าที่ไหนเบอร์ห้า
เบอร์ห้า
เออ
เนอะ
เอาเรื่องบอก
ลุกลุกแล้วนั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เบอร์ห้านี่สองกล่องเลยนะ
เดี๋ยวเดินมาทางนี้
ตานมาเชียร์หน่อยจะเอาเบอร์ห้าเนี่ย
ตามมันเจอเร็ว
อยากได้เบอร์ห้า
ครับ
ชันชัน จับแล้วชันชันอ่ะ
เบอร์
สาม
เบอร์สาม
เออเบอร์สาม
ของใคร
มันแม่สปอร์ตเนาะ
พอดำดำดำ
เว้ย
ลุงดำลุงดำอยู่ไหน
หมอนหมอแก้น
อยู่ไหน
เบอร์สามเบอร์สาม
ดันดันดันอ้าวเดี๋ยว
ใครได้เบอร์ห้าขอเปลี่ยนเด้อ
บอนี่จองแล้ว
เบอร์เจ็ด
โอ้ใครได้เบอร์ห้าขอเปลี่ยนเด้อ
ขอบครัวเดียวกัน
เบอร์ คนละ
คนละครอบครัว
เบอร์เจ็ดของใคร
ลูก เดี๋ยวเดี๋ยวศูนย์สองศูนย์ศูนย์
จิโก้เขาบอกคนละครอบครัวแล้วเนี่ยจิโก้
อย่านะจิโก้มึง
ตอบคนละครอบครัวกันลูกแม่อ่อน
จิโก้ จิโก้มึงพอแล้ว
แต่ละมุกนี่สุดยอดเลย มุกมาตะโกนเมื่อกี้ยังห้าเลย
ถึงขาน เขาตัดออกแล้วเขาตัดออกแล้ว
เบอร์หนึ่งของใครอ่ะ
เอายังงงอยู่เอา
เบอร์หนึ่งอ่ะ
ของพ่อใหญ่ไง
ของพ่อยาย
ได้ได้ของพอเกิดพอเกิดมามอบ
ก็จับต่อไปกันยาวๆแบบไม่มีวิดีโอคั่นเลยนะคะ เพราะว่ามันสี่ทุ่มแล้วจะห้าทุ่มหกทุ่มแล้วใกล้เขาดาวแล้ว แล้วซึ่งของขวัญเพิ่งได้จับตอนเนี้ยกินกันอร่อยเกินอะ
ไปเยอะ
โอ้
มีมีลูก
หกหมดเลย
เบอร์สิบหกเบอร์สิบหกเบอร์สิบหก
เบอร์ห้าแท้แท้
เบอร์อะไร
ชัดชัด
สิบห้า
โอ้ย
โอ้ ย
เกือบสิบหก
ยิงได้แล้วหนึ่งสิบห้าของณเดชน์
ของใคร
ปื้มปื้มมาหมอบ
ของเพิ่ม
โอ้ย
ปื้ม
ของเพิ่มยิงได้แล้วหนึ่ง
เออถูกใจถูกใจ
ปื้ม
แต่ของถูกใจ
เพิ่มไหม
อะไรเนาะนี่
แต่ยังถูก
ไม่ห่อใช้โคหรือเปล่า
เอ้าเบอร์ห้าจะไม่ออกเอออาจจะไม่ออก
เบอร์ห้า
หนึ่งสองสาม
เอออาจจะออก
โอเค
ได้น้องยัง
เอาตั้ง
ได้แล้ว
เอาไหมเอาไหมเอา
หลังจากที่หมอลำจับนะทุกคนของขวัญมันก็เริ่มลดน้อยลงน้อย อันนี้น้องน้องได้ที่นอนแม่อีกแล้วอะ แล้วแม่ก็ไปจับ เรายังไม่ทันได้จับอะ แล้วมันก็เหลือกล่องใหญ่กล่องเล็กแล้วก็กล่องของน้าอีก
สบู่ยาสระผม
ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ ผิดหวังตั้งแต่ต้นปีไม่เป็นไร เดี๋ยวต่อไปก็ต้องสมหวังแหละ มารับซองแดงปลอบใจกันค่ะ <laughs> โอ้ยช้ำ
มาทั้งใบเลยเหรอ
เลี้ยงมารับน้ำมนต์
ฟาดเลยก็เท่ขันความลงบ้งบ้ง
พอแล้ว จ้า สาธุ สวัสดีปีใหม่วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกห้าค่ะทุกคน มื้อแรกตอนเช้าก็เริ่มต้นด้วยข้าวต้มนะ แล้วก็ตอนสายๆแล้วก็จะเดินทางไปเก็บมะพร้าวนะคะ ไปกัน ระหว่างทางก็ได้จอดซื้อกาแฟที่ร้านหนึ่งนะ บรรยากาศดีมาก ด้วยความเป็นเด็กอะนะทุกคน เห็นปุ๊บก็วิ่งขึ้นปั๊บขึ้นไปสูงสุดอาจ้าไม่กล้าลงจ้า ลมก็แรงๆล่ะ พัดก็โยกเยกโยกเยกกว่าจะลงมาได้นะ อีกไม่นานก็ถึงบ้านนะทุกคน พอถึงบ้านปุ๊บก็มาสอยมะพร้าวหลังบ้านเลยนะ มะพร้าวก็แบบสูงสูงอะ ก็สูงอยู่แล้วแหละเนาะต้นมะพร้าวเนาะ
ไม่เห็นจะเห็นเลย
ไม่เห็นจะเห็นตกลงเห็นหรือบ่เห็น
บอก
และปีใหม่ปีนี้ก็อยากจะบอกทุกคนว่า Happy New Year นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ บ๊ายบาย